วันนี้เรามาทำไดฟูกุกันครับ ไม่ใช่อะไรเลยที่จะทำวันนี้ก็คือสิ่งที่อยากกิน ทุกคนสามารถดูวัตถุดิบทั้งหมดได้นะครับ แบบว่าชั่งตวงอะไรต่างๆใดๆว่าเอ้ยอันนี้ใช้กี่กรัมไปดูข้างล่างใต้ description เราเขียนได้หมดแล้วนะครับ วัตถุดิบทั้งหมดรอบนี้เราตวงไว้หมดแล้ว เพราะ <laughs> มันจะได้รวดเร็ว วันนี้พิเศษ เฮ้ยพูดพิธีกรพูดเหมือน เอ็ม ซี ป่ะ แล้ววันนี้นะครับพิเศษสุดๆเลยบอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว แอบกระซิบนิดนึงเลยนะฮะว่าวันนี้พิเศษสุดๆ exclusive สุดๆ ไม่เข้าเรื่องสักทีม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 ีวัสดุมาส่งครับ อุ้ย ร้านก็ส่งสติกเกอร์มาให้ด้วย นี่ครับ มันก็คือตึกตึกด้วยตึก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  ผ้ากันเปื้อน <laughs> ร้อยกว่าบาทเองนะครับ ใส่ยังไงล่ะ เรารู้ไหมว่าซื้อเพราะอะไร เดี๋ยวจะแปะรูปปกที่ร้านค้าเขาตั้งไว้ใน Shopee นะ ตึง บอสคังก็คือใส่ทำอาหารก็เลยจะซื้อตามนะครับ ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยว แมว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 จะร่วง เออ เป็นผ้ากันเปื้อนที่ใส่เอาเท่เฉย เฮ้ย เท่ เราต้องใส่ถุงมือด้วยเพื่อความอนามัย มาเข้าเรื่องอาหาร เรื่องของเรื่องก็คือเราอยากกินแต่เรายังไม่เคยทำไดฟูกุ และคิดว่ามันมันไม่น่าจะยากเท่าไหร่ แต่ทีเนี้ยพอไป search สูตรดูอะทุกคนมันมีแบบหลากหลายมากเลยเว้ย มันมีหลายสำนักอะสูตรของไดฟูกุอะหลายสำนักมาก เราก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาสำนักไหนดี เราก็เลยเลือกสองสูตรจากสำนักที่เป็นญี่ปุ่นแท้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยกับสำนักชาวไทยนะครับสำนักชาวไทยเขาก็จะมีการแบบว่าปรับแต่งอะไรใด ๆ ให้มันเหนียวขึ้นนุ่มขึ้นหอมขึ้นให้ถูกปากคนไทยมากขึ้นใช่ปะนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยเนยแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลแล้วก็นมสดเนี่ยนมจืดเนี่ยอันนี้คือสูตรของชาวไทย ซึ่งของญี่ปุ่นน่ะจะมีแค่แป้ง ซึ่งไม่ใช่แป้งข้าวเหนียวด้วย เป็นแป้งข้าวแหละแต่ว่ามันจะเป็นแป้งสำหรับของข้าวญี่ปุ่นน่ะมันชื่อว่าแป้งอะไรวะ จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจะแปะแปะไว้ตรงนี้เออมันคือแป้งเนี่ยมันหายากในเพชรบูรณ์ก็เลยอ่ะโอเคแป้งข้าวเหนียวได้ไม่เป็นไรของสูตรญี่ปุ่นก็จะมีแป้งนั้นใช่ป่ะแล้วก็น้ำน้ำตาลจบนี่คือแป้งของไดฟูกุเขาแต่ว่าเดี๋ยวเราทำอันนี้ดูก่อนสูตรของชาวไทยเราจะทำเป็นชาเขียวนะครับเราซื้อผงชาเขียวมาด้วยวัตถุดิบทั้งหมดถูกมากนอกจากผงชาเขียวผงชาเขียวโคตรแพงแล้วก็นอกจากสตรอเบอรี่ด้วยโคตรแพงเหมือนกันแพงแบบเอ๊ะทำไมแพงขนาดนี้รอบนี้เราจะไม่ได้มาสอนอะไรมากมายแต่ก็ถ้าใครอยากทำตามจริงๆก็ทำได้นะครับเพราะเราเขียนทุกอย่างไว้ใต้ description แล้ววันนี้ topic อะเราจะมาพูดคุยกันเฉยๆแล้วก็ทำอาหารไปด้วยทำไปพูดไปแค่นั้นเออเหงาไม่มีคนคุยด้วยนะครับคิดอยู่ว่าจะทำอะไรก่อนดีอะอย่างแรกเดี๋ยวเรากวนถั่วแดงกวนก่อนถั่วแดงกวน ขออนุญาตซื้อแบบสำเร็จรูปมาเพราะเพราะมันกวนนานมันนานจริงๆเว้ยเราก็เลยเออซื้อแบบที่เขาทำสำเร็จมาเถอะ เราอ่ะโพสต์ไปใน ไอ จี เว้ยว่าขอ topic คนละหนึ่งเรื่องมาคุยกันใช่ป่ะอุ้ยเราเอาครึ่งนึงพอเออ เราจะเอาถั่วแดงกวนมากวนอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปคุยกันเราขอกวนถั่วแดงแป๊บหนึ่งว่ามันต้องใช้ความรวดเร็วคือเราอันนี้เป็นใน ไอ จี ใช่ป่ะตั้งคำถามให้คนมาถามแล้วก็มาพูดคุยกันเพราะเราไม่ค่อยได้คุยกันเนาะไม่ค่อยแบบว่าเออได้มาทำคลิปคุยหรือไลฟ์สดหรืออะไรอย่างนี้ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับก็มาคุยผ่านคลิปได้แหละมีน้องตั้งหัวข้อขึ้นมาว่าห่างหายจากการแข่งเต้นไปนานมากมีแผนจะไปแข่งเต้นงานใหญ่ๆไหมตอนนี้ยังคือแผนไว้ตั้งแต่ตั้งแต่อายุยี่สิบจนตอนเนี้ยยี่สิบหกแล้วนะฮะก็ยังไม่ได้ทำตามแผนสักทีก็คืองานอีสานยังอยากเต้นมากแต่ไม่มีเวลาเต้นเลยเว้ยไม่มีเวลาไปซ้อมไม่มีเวลาที่จะรวมคนต่างๆก็เลยไม่ได้ไปเต้นอีสานยังสักทีจนอายุยี่สิบ ยี่สิบสอง เอ้ยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าอายุยี่สิบห้าก็พร้อมที่จะแข่งแล้วแต่โควิดมาก็เลยงานเลื่อนพองานเลื่อนแล้วยังไงต่อก็อายุเกินไงลงไม่ได้ครับอีสานยังอดแต่ว่าถ้าถามว่าอยากแข่งไหมอยากแข่งอยากแข่งมากถ้าโควิดมันโอเคขึ้นแล้วสภาพการเงินมันคล่องขึ้น <laughs> ก็จะไปแข่งนะครับกวนได้ประมาณแบบโอเคแล้วก็พอแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพักไว้ให้มันเย็นนิดนึงแล้วค่อยปั้นเป็นก้อนปั้นเป็นก้อนๆเพื่อที่จะใส่เป็นไส้อันนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวปั้นเป็นก้อนอันนี้ต้องไปล้างอีก ต้องวิ่งไปแบบข้ามทวีปไปเพื่อไปล้างเอาไปล้างก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมานะฮะถอดถุงมือเก็บไว้ก่อนเปลืองมาแล้วปั้นก้อนก้อนถั่วแดงกวนให้เป็นก้อนกลมๆนะครับชั่งได้นะชั่งให้มันสักประมาณยี่สิบกรัมหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะมันต้องแบะๆแต่เรากะกะเอานะครับเราขอไม่ใส่ถุงมือนะมันก็จะติดถุงมือมันเปลืองนะครับเออแล้วก็มีคนถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ปะเรื่องกาแฟก็ดีนะถ้าพูดถึงเรื่องกาแฟเราไปเรียนทำกาแฟมาเว้ยเราคอร์สที่โรงเรียนกาแฟก็คือคอร์ส เรียนเพื่อเปิดร้านกาแฟนะไม่ใช่แบบว่าเรียนเพื่อทำอย่างเดียวเขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องว่ากาแฟที่ดีคือยังไงการทำกาแฟทำยังไงทำกับเครื่องเครื่องต้องใช้อะไรแล้วก็สิ่งที่จำเป็นสำหรับเจ้าของกิจการที่ต้องรู้อะว่ามีอะไรบ้างนี่คือสอนหมดเลยนะเว้ยพอเราเรียนจบมันเรียนได้ประมาณแค่ไม่กี่วันอะเรียนแค่ประมาณสามวันอะไรเงี้ยทุกคนถามว่าได้อะไรไหมสิ่งที่ได้อย่างแรกก็คือใบ cert ใบเรียนจบว่าโอเคอะเรียนจบแล้วสามารถเป็นบาร์เทนเดอร์ได้โดยใช้ใบเนี่ยยื่นสมัครงานเป็นใบแบบอนุญาตการประกอบอาหารเอ้ยไม่ใช่ใบประกอบอาหารใบอนุญาตใบ cert ว่าเรียนจบแล้วซึ่งเป็นสถาบันที่ยอมรับกันทั่วโลกอะไรต่างๆบาบาบาอย่างการที่จะไปทำงานร้านกาแฟที่ที่ต่างประเทศอ่ะมันก็ต้องมีใบอันนี้ด้วยนึกออกไหมก็ได้รู้วิธีทำแหละรู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่าการเก็บเมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟมีพันธุ์อะไรการเก็บยังไงอุณหภูมิต่างกันมีผลต่อกาแฟยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็สอนเกี่ยวกับพวกเรื่องการแบบควบคุมน้ำการซื้อเครื่องการอะไรต่างๆเดี๋ยวเอาพวกนี้ ไปพักไว้ก่อนแล้วก็มาทำส่วนผสมของแป้งกันต่อนะฮะเราพูดถึงไหนแล้วกาแฟต่อใช่ปะคือถ้าถามว่าเรียนไปทำไมอ่ะก็คือเรียนไปเพื่อเปิดคาเฟ่ใช่ครับเรามีแผนที่จะเปิดคาเฟ่ช่วงประมาณปีที่แล้วแล้วก็ต้องยุบไปเพราะว่าโควิดอ่ะมันรุนแรงขึ้นมาอีกครั้งนึงจากที่ว่าแถวบ้านเราอ่ะมันมีการทำถนนเกิดขึ้นเว้ยทำแบบทำท่อทำฟุตบาทอะไรเงี้ยยิ่งใหญ่มากก็เลยต้องพักแผนนั้นไว้ก่อนบวกกับสถานการณ์โควิดต่างๆด้วยก็เลยยังไม่พร้อมที่จะลงทุนก็เลยได้เรียนเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้เอามาทำอะไรอย่างจริงจังนะครับเดี๋ยวคิดว่าถ้าจะเปิดจริงๆอ่ะก็คงต้องไปแบบฝึกงานตามร้านต่างๆก่อนเพื่อที่จะเก็บประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงก่อนนะเพราะว่าอย่างเราเรียนไปเราก็ไม่รู้ว่าหน้างานเราจะเจออะไรใช่ปะโอ้ยทำไมใส่ไม่ได้สักทีเนี่ย มือเปียกอะทุกคนน่าจะใส่ถุงมือยางอย่าให้มือเปียกนะมาทีนี้เราจะทำตัวแป้งเราจะใส่แป้งข้าวเหนียวบึบแล้วก็เราจะใส่น้ำตาลทราย บึบแล้วก็เราจะใส่ผงชาเขียวแต่ว่าเราต้องร่อนด้วยลืม ไม่ร่อนได้ปะเราหาไอตัวร่อนไม่เจอขี้เกียจหาแล้วอะเออขอใส่ไปเลยละกันประมาณสิบกรัมนะครับ จะวางว่าใส่ผงชาเขียวเยอะไปแล้วมันจะฝาดความเอกลักษณ์ของชาเขียวเยอะเกินไปแป้งข้าวโพด ประมาณสี่สิบกรัมตีครับเราจะคั่วแป้งให้มันให้มัน อย่างนี้ก่อนอะให้มันแตกตัวก่อนก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้างชีวิตช่วงนี้ก็ก็มีความสุขดีครับแต่ว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วแล้วอะปีนี้ก็มีความเครียดมากกว่าในหลายๆเรื่องเฮ้ยเทแล้วนะอันนี้ก็ใส่นมนะครับ เออ ใส่น้ำเปล่าได้นะถ้าไม่ใส่นมคนๆให้มันละลายให้ได้มากที่สุดสิ่งที่เครียดอ่ะก็คือเรื่องเรื่องเรื่อง YouTube นี่แหละเพราะว่าตอนแรกอ่ะทุกคนที่เราทำช่องนี้ขึ้นมากะให้มันเป็นเป็นอาชีพมาตั้งแต่แรกแล้วประมาณสองปีก่อนใช่ปะมันก็เหมือนจะรุ่งแต่หลังๆมาแล้วมันแบบเราไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะเราก็ต้องตัดต่อให้ช่องชนะกันด้วยใช่ปะตัดต่อแล้วก็ทำงานอื่นด้วยอย่างเงี้ยมันเลยไม่มีเวลาที่จะทำช่องของเราอย่างจริงจังเหมือนตอนนี้มันก็เลยทำให้เราต้องหายไปช่วงนึงมั่งกลับมาทำต่อหายที่ว่านี่ก็คือประมาณหนึ่งเดือนไม่ได้ลงคลิปเลยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ความต่อเนื่องมันหายแล้วพอมันผ่านมาประมาณแบบสองปีคนทำ YouTube ก็เยอะขึ้นพอคนทำ YouTube เยอะขึ้นอ่ะตัวเลือกมันก็เยอะขึ้นใช่ปะนี่ครับจะเอาให้ดูถ้าทุกคนเห็นจากไกลๆปะมันจะมีเป็นเม็ดเม็ดสีเขียวๆอยู่อันนี้คือข้อเสียของการไม่ร่อนนะครับถ้ามีที่ร่อนก็เอามาร่อนนะแต่เราเออเราขี้เกียจหาว่ะแต่ถ้ามีก็อย่าลืมเอามาร่อนนะครับอ่ะกลับมาพูดเรื่องชีวิตกันต่อแล้วพอทีเนี้ยยอดมันน้อยใช่ปะความที่อยากให้มันเป็นอาชีพตอนแรกก็หายไปจนตอนนี้ทำเล่นแล้วครับไม่ได้ทำเล่นหรอกก็คือแบบทำให้มันเป็นงานอดิเรกเหมือนการเต้นอ่ะอย่างเราเต้นแข่งเต้นมันก็คืองานอดิเรกใช่ปะเราไม่ได้อยากจะทำงานเป็นครูสอนเต้นไม่ได้อยากจะแบบเป็น choreograph เป็นแดนเซอร์เราไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นเราแค่อยากแข่งเต้นเราแค่อยากเต้นบนเวทีไปเรื่อยๆไม่ได้หวังว่าจะต้องเอามาทำเป็นอาชีพอะไรเราแค่อยากเต้นแล้วเราอยากชนะแค่นั้นเองนี่คือสิ่งที่ทำให้ เต้นแต่พอ YouTube อะจากที่มันเป็นงานเราคิดว่าอ่ะมันอาจจะไปไม่รอดก็ได้ใช่ปะก็เลยเปลี่ยนความคิดนะเป็นงานอดิเรกละกันช่วงนี้ทุกคนอาจจะยังเห็นเราลงคลิปทุกวันพุธทุกวันอาทิตย์อะไรอย่างนี้ก็ก็จะเห็นแค่ช่วงนี้พอถ้ามันพ้นสามเดือนแล้วแล้วมันยัง engagement มันยังไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะลดปริมาณคลิปลงเพราะว่าเราจะต้องทำอย่างอื่นอีกนะฮะเราอยากมีเวลาอ่านหนังสือเราอยากมีเวลาไปเต้นเราอยากมีเวลาพักผ่อนคือตอนเนี้ยการที่เราลงคลิปสองคลิปต่อสัปดาห์มันเป็นอะไรที่หนักหนามากเพราะเราต้องออกกำลังกายเราต้องทำอาหารเราต้องช่วยงานแล้วเราต้องตัดต่อเราต้องถ่ายคลิปคิดคอนเทนต์ไหนจะต้องคิดว่าต้องทำอะไรไหนจะต้องถ่ายไหนจะต้องทำอาหารอีกซื้อของอีกแล้วก็การทำอาหารนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันเข้าเนื้อไปประมาณห้าร้อยนะเว้ยทำอาหารแต่ละทีแบบเปลืองมากสู้ๆไปด้วยกันอีกสองเดือนครับผมอืออือทีนี้ก็เอาแป้งมากวน จริงๆอ่ะขั้นตอนนี้ทุกคนเอาใส่ไมโครเวฟได้นะแต่ว่าเราขี้เกียจเดินก็เลยกวนไปเลยจบใช้ไฟอ่อนๆมันถ่ายยากมากเลยอ่ะพอเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยตรงนี้ทิ้งไว้แล้วเราไปจับกล้องอ่ะตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะไหม้เราสู้ครับ เห็นไหมเอามากวนๆกวนเรื่อยๆนะห้ามแบบว่าทิ้งไว้แล้วไปทำอย่างอื่นเด้อมันจะไหม้เราพูดถึงไหนละพูดถึงเรื่องชีวิตใช่ปะก็พอแล้วประมาณนี้แหละครับเราข้ามๆไปมันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากพูดให้หลายๆคนฟังเพราะว่ามันก็ไม่ใช่พลังงานที่ดีเท่าไหร่พูดหน้ากล้องจะต้องพูดพลังบวกให้เยอะๆมันเหนียวมากหุย มันรวดเร็วมากอะดูดิมันแบบ อ้าวเราลืมใส่ผ้ากันเปื้อนบ้าเหรอไม่ได้ ลืมได้ยังไงไม่ได้เลย ห้ามเด็ดขาดห้ามลืมใส่ผ้ากันเปื้อนเราจะต้องนวดแป้งไป อ่า ร้อนอู้ไปจับทำไมทีนี้ก็มาเตรียมตัวที่จะนวดสูตรชาวไทยนะฮะเขาบอกว่าให้ใส่เนยลงไปด้วยหรือว่า มาการีนเอ้ยไม่ใช่มาการีนหรือว่าเนยขาวใส่เนยลงไปแล้วก็นวดอ่ะเราก็นวดตรงนี้เลยละกัน ส่วนที่จะทำให้ไดฟูกุมันนุ่มมันยืดก็คือการนวดทุบทุบได้ทุบ นวดง่ายๆโดยการพับขึ้นใช่ปะแล้วก็กด กด แล้วก็พับ แล้วก็กดแล้วก็พับแล้วก็กดอ่าพอแล้วพอแล้ว โอ้โหยืดมาก ทำไมมันน่ารักจังเลยเดี๋ยวดิน่ารักไหม น่ารักอะแป้งมันสำปะหลังหรือแป้งข้าวโพดโรยโลด ออกมาดิลูก เออ เกิดใหม่อีกทีเป็นไดฟูกุไปซะแล้วก็จะเป็นยาวๆใช่ปะแล้วก็พลิกด้านให้มันโดนให้หมดมันให้แบ่งเป็นประมาณสิบกรัมแต่ว่าถ้าทุกคนไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะก็กะเอาเลยก็ได้นะอย่างเนี้ยประมาณแบบ ก้อนๆเท่าเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้สิบก้อนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคือมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยก็จะใหญ่ๆหน่อยก็แล้วแต่บุญกรรมคนที่จะได้กินนะครับเราจะทำการคลึงแป้งนะครับ ถั่วแดงลงไปเขาจะมีการแบบทำอุ้งมือ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆกดแล้วก็ม้วนเข้าแต่เราไม่รู้ว่าทำยังไงเว้ยน่าจะอย่างนี้มั้งเนี่ยน่าจะทำเหมือนห่อเกี๊ยวปะเออนี่ไงได้แล้ว <laughs> ก้อนใหญ่มาก <laughs> เก็บหน้าให้เรียบร้อยโดยการดึงทุกอย่างที่เป็นส่วนไม่ตึงเหมือนร้อยไหมนี่แหละทุกคนดึงส่วนที่ไม่ตึงลงมาข้างล่างเราก็จะได้โมจิครับเคยดูโทริโกะปะ ยาเนี่ยยาที่โคมัสึทำอะเม็ดสีม่วงๆอะเหมือนกันเลยอันนี้สีเขียวโอเคอันนี้มันอาจจะใหญ่ไปจริงแบ่งเป็นสองลูกได้เลยนะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เราว่าเราเอาสตรอเบอรี่ยัดเข้าไปทั้งลูกด้วยยังได้เลยเนี่ยลองดูไหมสตรอเบอรี่นะครับนี่นะถั่วแดงสตรอเบอรี่คลึงเลย ใช้บริเวณนิ้วชี้กับนิ้วนิ้วโป้งอ่ะค่อยๆม้วนให้กดอ่ะทุกคนบีบๆแล้วก็ม้วนๆหมุนๆอธิบายไม่ถูกจริงๆว่าทำยังไงอ่ะดูแล้วก็ลองทำตามดูนะครับมันก็จะได้ไดฟูกุ แบบนี้แต่ว่าไม่ค่อยเรียบเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวลองทำอีกอันหนึ่งก่อนโอเคเราจะทำหนาๆหน่อยแล้วก็จริงๆมันต้องปัดแป้งๆเศษๆอะไรอย่างนี้ออกไปด้วยนะครับ นี่อย่างนี้ได้จริงๆด้วย นี่ครับก้อนกลมๆแต่ว่าเราจะลองทำเล็กกว่านี้อันนี้เราว่ามันใหญ่ มันใหญ่เกินป่ะมันใหญ่มากเลยแบ่งออกสักครึ่งนึงไหมลองทำชิ้นเล็กๆดูนะครับ น่ารักอะได้ดิ อันเล็กๆเราดูก้อนแรก <laughs> แล้วก้อนที่สามโอ้โห เราว่าทำก้อนเล็กดีกว่าเนาะจะได้แบบว่าไปกินเยอะๆได้กินนานๆ ฮ่าเสร็จแล้วครับและนี่คือไดฟูกุของเรา เราต้องโรยแป้งอันนี้ด้วยไหมแต่ตะแกรงเรามันอันใหญ่มากเลยมันอันใหญ่ไปอ่ะเราต้องไปหาตะแกรงเล็กๆกว่านี้ก่อนถอดถุงมือแล้วนะฮะเพราะว่าถุงมือเปื้อนฝุ่นเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ ตื่นเต้นตื่นเต้นเสร็จแล้วครับและนี่คือไดฟูกุฉบับตั้งโต๊ะอุ้ยน่ารักว่ะน่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักไปหมดเลยฮ่าฮ่าถ้าทุกคนทำมาเยอะอะทุกคนสามารถที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณวันสองวันอะไรอย่างนี้เลยนะฮะยังสามารถที่จะทานได้อย่างอร่อยอยู่นะครับไปซื้อพวกแพ็คอะอ๋อมันจะมีกระดาษฟอยล์ที่เอาไว้รองอะทุกคนลองแบบลองตัวเนี้ยจุ่มลงไปแล้วก็ในกล่องเก็บไว้ในถุงอย่างนี้ก็ได้คือแจกเพื่อนๆต่างๆเรามาลองชิมดีกว่าเอาลูกที่น่ารักที่สุดลูกนี้มันน่ารักมาก หนึ่งสองสาม <laughs> ตื่นเต้น อร่อยอะดูดิ อืมถือว่าใช้ได้ แต่พูดตามตรงนะถ้าในระดับถึงว่าขายได้ไหมเรายังไม่ถึงขั้นนั้นป่ะมันก็อร่อยแต่เราไปเจอที่อร่อยกว่านี้มาแล้วอะแต่ว่ามีร้านร้านขายไดฟูกุที่ขายในรสชาติเนี่ยเราก็ไม่กลับมาซื้อกินอีกมันอร่อยไหมมันก็อร่อยแต่เราไม่ได้อยากกินแบบทำให้รู้สึกว่าว้าวอยากกินเนี่ยไอ้สมอที่เราทำคลิปก่อนอะอันนั้นอะว้าวอันอร่อยแต่เนี้ยมันยังแบบมันยังขาดความเออมันยังขาดความความสักอย่างหนึ่งที่ที่ทำให้เรารู้สึกอุ้ยอร่อยว่ะอย่างเงี้ยเราปัญหาอยู่ที่แป้งเราอยากให้แป้งหนึบกว่านี้คือนี่มันนุ่มมันยืดใช่แต่ว่ามันยังบางไปอ่ะมันต้องการความแบบกรึบกว่านี้แต่ว่ายังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราจะทำอีกสูตรหนึ่งก่อนอีกสูตรหนึ่งที่ว่าเป็นสูตรของชาวญี่ปุ่นที่เราบอกตอนต้นคลิปแต่ว่าเราจะทำลง TikTok ถ้าทำลงตรงนี้อีกมันก็จะยาวนานมากๆเพราะงั้นเราตัดภาพไปดู TikTok กันดีกว่าครับ
더 아픈 건 그저 미안하다는 말. Maybe you don't wanna know 내 사랑 내겐 당연해졌는지 아님 내가 부족했는지. So maybe I should 그 끝을 알았다면 시작도 안 했을 텐데. Cause I don't wanna waste my time. I don't wanna waste my time. 아하.
เป็นยังไงกันบ้างครับผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นเราคิดว่าสูตรของชาวต่างชาติน่าจะอร่อยกว่าเพราะอันนี้มันมีความเลี่ยนของเนยของอะไรเยอะอยู่นะครับเพราะงั้นถ้าอยากจะทำแนะนำให้ทำสูตรที่สองนะครับคลิปวันนี้ก็ไม่เชิงว่ามาสอนทำอะไรอย่างงี้เนาะเหมือนแบบคุยกันซะมากกว่าสำหรับเราก็สนุกดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรา เข้าใจนะมันมีแต่คนอยากเล่าเรื่องของตัวเองแต่ว่าน้อยคนที่จะอยากฟังเรื่องของคนอื่นแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังเรานะครับแต่ใดๆก็คือปลื้มปิ่มกับผ้ากันเปื้อนมากบอสคังก็ต้องภูมิใจนะครับสวยใช่แหละเดี๋ยวอันนี้ไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงอันนี้ต้องอยู่ข้างนอก ปะ เออต้องอย่างนี้ปะเมื่อกี้ใส่อะไรของเราตั้งแต่แรกเก็บครัวก่อนนะไปเจอกันคลิปหน้าไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย
보다 더 아픈 건 그저 미안하다는 말. Maybe you don't wanna know 내 사랑 내겐 당연해졌는지 아님 내가 부족했는지. So maybe I should 그 끝을 알았다면 시작도 안 했을 텐데. Cause I don't wanna waste my time.
I don't wanna waste my time. Oh, Maybe you don't wanna know. 내 사랑 내겐 당연해졌는지 아님 내가 부족해.